อาทิตย์ตอนนี้มาเล่นกับน้องหมานะคะ
น้องหมาน่ารักไหม
มีทั้งหมดสี่ตัว
อยู่สี่ตัวแต่ไม่ได้หกตัว
เอานี่ไม่ใช่หมานี่ คนนี่
ว้าวว้าว
อาทิตย์เล่นกับตัวไหนมากที่สุด
ตัวนี้มากสุด
จริงดิ
ตัวนี้น่ารัก
เดี๋ยวเจ๊แอบกวินไม่เห็นจับสักตัวเลยลูก
อีนี่มันมากินหนูนะ
ไม่ไม่ทำอะไรหรอก จับเบาๆลูกจับเบาๆจับเบาๆกวินเป็นไงบ้างลูกเป็นไงโอเคไหมแย่งหนูทำไม
อ่ะดูหน้าหน้าดำไหม
หน้าดำสงสัยเครียดมั้งเครียดเรื่องโควิด
เออ หนูว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องโควิดมั้ง
กวินครับไหนไหนกวินกล้าอุ้มไหมลูก
เดวิว
กล้าอุ้ม
เดมา
เขาเล่นด้วยลูกเขาเล่นด้วยงั้นจะออกไหมล่ะ ให้แม่อุ้มออกไหมครับ ออกไหม หนูจะออกไหมล่ะ หนูหนูไม่เอา